เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะคะ เมื่อกี้ทบทวนความรู้เดิมว่าจำได้มากน้อยแค่ไหน นะจำได้บ้างนะคะ ลืมบ้าง past simple tense นะคะคำว่า past ก็คือผ่านไปแล้วนะคะนั้น past simple tense ก็เป็น ประโยคที่บรรยายที่บอกหรือแสดงเหตุการณ์ที่ ผ่านไปแล้วหรือเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว จบไปเรียบร้อยแล้วนะเกิดขึ้นและจบลงไปแล้วนะคะ ลองมาดูตัวแรกกันวันนี้ ครูจะทบทวนนักเรียนเรื่อง verb to be ถ้าพูดถึงเรื่อง verb to be นักเรียนคิดถึงคำว่าอะไรบ้างคะ มี3คำก็คือ is am are เห็นไหมคะ นักเรียนจะเปิดดูในหน้า 122 เนี่ยเขาจะเขียนคำสั้นๆว่า be ใช่ไหม ตัวแรกเลย ใช่ be ไหมคะ ใช่ไหมคะเราจะเรียกว่า to be สั้นๆว่า be be นั่นเอง กระจายเป็นอีก 3 คำคือ is am are ทั้ง 3 คำนี้ในหน้า 122 เรียกว่า base form เห็นไหมคะ หัวข้อของเขาจะเขียนว่า base form B A S E เป็นกริยาที่เป็นตัวหลักเลยนะคะ หมายถึงเป็นกริยาช่องที่เท่าไหร่เอ่ย 1 2 หรือ 3 ช่องที่ 1 ทั้ง 3 ตัวนี้ is am are หรือแม้กระทั่งรูปเดิมของมันคือคำว่า be เนี่ยเป็นกริยาช่องที่ 1 นะคะ มีเบรกครูด้วยนะคะดังเอียดเลยนะคะ เบรกว่าพูดไม่ถูกหรือคะ เป็นช่องที่ 1มาดู ถ้าเราต้องการเปลี่ยน verb to be เป็นช่องที่ 2 ตอนนี้นักเรียนสามารถดูควบหน้าสุดท้ายได้นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ยนักเรียนดูสิคะเราบอกครูหน่อยหนึ่ง อ่านว่า was กับ were ใครอ่านไม่ออกจดลงไปได้นะคะ was กับ were เป็นช่องที่ 2 ของ verb to be มาช่องที่ 1 มีแยกออกเป็น 3 คำ ช่องที่ 2 แยกออกเป็น 2 คำนะคะ 2 คำด้วยกัน ทีนี้การใช้นะคะ การใช้นักเรียนลองดูซิว่า is เนี่ย ช่องที่ 1 เวลาเปลี่ยนเป็นช่องที่ 2 น่าจะใช้คำไหนคะระหว่าง was กับ were was แน่นอนนะคะ am ล่ะคะ were เมื่อตะกี้นี้คำตอบ yes were you at the supermarket where you go where you อะไรที่ถามเมื่อตะกี้นี้ว่าครูก็ลืมไปแล้วนะคะ Were you at the supermarket yesterday นักเรียนตอบว่านักเรียนหญิงตอบว่าไป yes I was. I ใช้กับ am ใช่ไหมคะ ช่องที่สองก็ต้องเปลี่ยนเป็น was นะแสดงว่าขาดการสังเกต ขาดการสังเกตนะคะ ส่วน are were นักเรียนสังเกตนะ ครูก็บอกนักเรียนทั้งม .1 ม .2 อยู่เสมอว่า อย่าง is เนี่ยมีอะไรเติมมาคะ มี s ส่วนใหญ่ใช้กับประธานคนเดียวใช่ไหมคะ He is, she is, it is เวลาไปช่องที่สองสังเกตสิ was ยังเติม s ไหมเติมไหมคะ มี s เป็นส่วนประกอบด้วยเพราะนั้นคนเดียวสังเกตเลย ถ้าเป็นช่องที่สอง he is a boy ตอนนี้เป็นเด็ก แต่เมื่อ 10 ปีที่แล้วเขาก็เป็นเด็กอยู่ ถ้าพูดถึงคนที่โตแล้ว He was in ประถม one. He was in ประถม one เมื่อ 6-7 ปีที่แล้วเขาอยู่ในชั้นป .1 เห็นไหม He was ใช้รูปอดีตนะคะ โดยการเปลี่ยน is เป็น was ต้องจำไหมคะ ต้องจำด้วย ต้องจำด้วยนะคะ is เนี่ย เวลาเปลี่ยนเป็นช่องที่ 2 จะเปลี่ยนเป็น was เพราะนั้นประธานตัวใดใช้กับ is ประธานตัวนั้นก็ใช้กับช่องที่ 2 เหมือนกัน He is เวลาเป็นช่องที่ 2 ปุ๊บ ก็ใช้กับ he was. She is ก็เปลี่ยนเป็น she was. It is ก็เปลี่ยนเป็น it was อะไรอีกที่ใช้กับ is ได้อีกคะ ประธานตัวไหนฮะชื่อคน ชื่อคน เช่นชื่อนักเรียนฐานิตฐานิต is a student ใช่ไหมคะ สมมติปัจจุบันฐานิตเป็นหมอแล้ว พูดถึงอดีต ฐานิต was a student ฐานิตเนี่ยเป็นเด็ก เคยเป็นเด็กไหมเป็นผ่านวัยเด็กมาก่อน เพราะฉะนั้นยังสถานภาพเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นประธาน 3 ตัวนี้หรือรวมทั้งประธานที่เป็นคนคนเดียว ก็ต้องใช้กับ ถ้าเป็นช่องที่ 1 ใช้ is ช่องที่ 2 ใช้ was นะคะ am ใช้กับประธานตัวไหนคะ ตัวเดียวเท่านั้น I am ช่องที่ 2 ก็เปลี่ยนเป็น I was. Now I am a teacher. I am a teacher. I was a student when I was a student เอาแค่นี้สั้นๆ แสดงว่าครูเคยเป็นนักเรียนไหม เคย แต่ปัจจุบัน I'm a teacher. I am a teacher. I was a student 40 years ago. 40 ปีผ่านมาแล้วเนี่ย เคยเป็นนักเรียน ใช่ไหมคะ Now I'm a student. ปัจจุบันนี้เป็นครูนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นครู ใช้ I ตัวเดียวกัน I am กับ I was นะคะ are ใช้กับประธานตัวไหนบ้าง อะไร are บ้างคะ ประธาน pronoun you are, we are, they are หรือประธานที่มีกี่คนขึ้นไปคะ สองคน เช่น ชื่อเพื่อนสองคน ฐานิต and วิจิตรา เพื่อนแต่งให้เสร็จเลยนะคะ ฐานิต and วิจิตรานะคะ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเลยนะคะ <laughs> เพื่อนแต่งให้เองสองคน the boys ได้ไหมคะ เติม s คำนามเติม s ได้ไหมสองคนไหม สองคน the doctors ได้ไหมคะ ได้นะคะ ชื่อคน and ชื่อคน นะชื่อ and ชื่อก็ได้ หรือเป็นอาชีพก็ได้ หรือเป็นคำนามที่ไม่ใช่เฉพาะ แต่เป็นพหูพจน์ก็ได้ อ่ะครูถามอีกคำ the man ใช่อะไรคะ the man ช่องที่สอง was หรือ were? Was. The men, the men เพราะอะไรคะ men เป็นผู้ชายสองคนแต่เปลี่ยนรูปไม่เติม s เพราะนั้นต้องคิดให้ครอบคลุมด้วย ผ่านได้หรือยังคะตรงนี้ Look at the sentence. ดูประโยคนี้ค่ะครูให้ประโยคมาว่าอะไรคะ She is a teacher. He is a teacher. ดูประโยคบอกเล่า ประโยคในภาษาอังกฤษน่าจะมีแค่ 3 อย่าง บอกเล่า affirmative ประโยคปฏิเสธ negative ประโยคคำถาม question นั่นนี่อาจจะดูได้ในหน้าเท่าไหร่คะ 36 ลองเปิดดูหน้า 36 ควบไปด้วยนะคะ จะเป็นไวยากรณ์วันนี้เรียนไปเรียบร้อยคำว่า affirmative negative กับ question น่าจะมีอยู่ มีไหมคะ ไม่มีหรือมี นะครูก็เขียนภาษาไทยมาให้ ทีนี้การเปลี่ยนประโยคอันนี้เป็นประโยคบอกเล่าใน past simple tense นะคะนักเรียนดูประโยคนี้มีประธานคือ she บวก verb to be คือ is ถ้าครูต้องการเปลี่ยนประโยคนี้เป็นอดีต ประธานก็เล่าลงมาเหมือนเดิม is เมื่อตะกี้ที่เปลี่ยนเป็นอะไร was ก็จะได้ประโยคว่า she was a student เคยเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ ปัจจุบันเป็นครู อดีตก็เคยเป็นนักเรียน She was a student ถ้านักเรียนต้องการเปลี่ยนเฉยๆ she was a teacher ก็ได้ ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่รู้จักการเปลี่ยน แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธทำหน้าที่เหมือน verb to be is am are ทุกประการ is am are เวลาเป็นปฏิเสธทำยังไงคะ เติม not ลงไปข้างหลัง is am are จาก is ก็เป็น is not am ก็เป็น am not are ก็เป็น are not ถ้าเป็นคำถามล่ะคะ สลับที่กับประธานใช่ไหมนะเหมือนกัน เพราะนั้นเมื่อเวลาเป็นช่องที่2ก็เหมือนกัน was กับ were ก็สามารถเอา not เติมลงไปได้ทันที เพราะฉะนั้นประโยคปฏิเสธต้องเป็น she อะไรคะ she was not หรือ she wasn't was not นะคะได้แต่ครูเขียนรูปย่อมาให้ที่จำกัด she wasn't a teacher. She wasn't a teacher ในอดีตแสดงว่าเป็นครูหรือยัง ยังนะคะคำถามดูประโยคบอกเล่าเป็นหลัก She was a student ก็ทำหน้าที่สลับตำแหน่งประธานกับกริยา She was สลับเป็นอะไรคะ Was she a student? สมมุติว่าเคยเป็นนะถ้าเคยเป็นก็ตอบ yes ตอบเหมือนกันสลับที่อีกครั้งหนึ่ง Yes was she ก็สลับที่เป็น yes she was ถ้า no ล่ะคะ No she was not หรือ no she wasn't เหมือนกันไหม เหมือนกัน แต่เวลาสอบนะคะเขียนไม่ค่อยจะถูก ถ้าไม่ตั้งใจเรียนนะคะแต่อย่าลืมว่าข้างหลัง yes no ต้องมีเครื่องหมายคอมมาอยู่ด้วยนะคะนักเรียนจดลงไปค่ะ เป็นตัวอย่างในหนึ่งตัวอย่างแล้วนะคะ แต่ห้องหนึ่งเนี่ยครูไม่ค่อยเป็นห่วงนะคะเวลาสอบก็สอบได้เยอะ สอบไม่ผ่านนี่น้อยมากนะเนื่องจากไม่ค่อยตั้งใจนะคะ แล้วก็ยิ้มหวานให้ครูแล้วคนไม่ตั้งใจนะคะเดี๋ยวจะให้ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วจะไปทำแบบฝึกหัดกันวันนี้ past tense ง่ายๆใช่ไหมคะ past tense ที่เป็น verb to be นะง่ายๆ Ready? Are you ready? เสร็จไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วลองดูประโยคนี้ค่ะ ครูให้ประโยคตัวอย่างมาอะไรคะ They are at home. They are at home. เขาอยู่ที่บ้าน ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นประโยคบอกเล่าใน past simple tense นะสังเกตว่าเหมือนกันประโยคทุกประโยคจะต้องขึ้นต้นด้วยประธานของประโยคและตามด้วย verb ในที่นี้เป็น verb to be นะ are ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ were เพราะนั้นประโยคก็อาจจะเป็น they were at home, they were at school อะไรก็ได้นี่ครูเปลี่ยนให้รู้ว่าเราเปลี่ยนแบบนี้เปลี่ยนอะไรก็ได้นะ They were at home ปฏิเสธทำยังไงคะทำหน้าที่เหมือน verb to be เอาอะไรมาเติม เติม not ก็จะเป็น they were not at home รูปย่อของ were not คืออะไร คืออะไรคะลองอ่านออกเสียงให้ครูฟังหน่อยหนึ่ง Weren't. Good. Weren't. Repeat after me. Weren't. Weren't. They weren't at school. They weren't at school. นะคะถ้าเป็นคำถามดูประโยคบอกเล่าเป็นหลักเลย They were สองตัวนี้เหมือนกันสลับที่ซะเป็นอะไรคะ Were they แต่อ่านยังไม่ถูกต้องนักเรียนเนี่ยเวลาอ่านเสียงสูงรู้สึกอาย ต้องอ่านเสียงสูง คล้ายๆกับเสียงจัตวาเพราะนั้นอ่านประโยคนี้ต้องอ่านว่า were they at home เห็นไหมบัวแก้วนี่อ่านคล่องแคล่วเลยนะคะขนาดผมแสกกลางมาวันนี้ยังมั่นใจเลยนะวันนี้นะคะ Were they at home เขาบอกครูว่าไม่แสกกลางแล้วไม่มั่นใจวันนี้ตอบคนแรกเลยเห็นไหม แสดงว่าโกหกครูมั่นใจคนเก่งอยู่ที่ไหนก็เก่งนะคะถ้ากล้าตอบ Were they at home อยู่หรือเปล่าการตอบ yes ก็เช่นเดียวกัน ถ้าอยู่ตอบอะไรคะ Yes they were. They were T H E Y 4ตัวอักษรที่จะอ่าน they แต่มีอีกคำนึงนักเรียนสับสนนะคะ T H E R E ต้องอ่านว่า there นะคะ5ตัวอ่าน there 4ตัวอ่าน they ถ้าตอบปฏิเสธล่ะคะ No they were not หรือ No they weren't. No they weren't ไม่ใช่ weren't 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 นะจะคล้ายๆเสียงโทนะคะเอาจดตัวอย่างไปอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เพราะนั้นอะไรที่เทียบเท่า they เราจดไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้สไลด์ verb to be นะคะจดไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้จดน่าจะจดแค่2สไลด์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน ทดสอบตัวเองว่าใช้ was ใช้ were ถูกไหม เวลาทำข้อสอบเนี่ยนะคะต้องดูให้ทั่วก่อนค่อยตอบ บางคนเห็นคำตอบแล้วอุ้ยใช่แล้วไม่ได้อ่านข้างหลังบางทีผิดได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็จะเหมือนเดิมประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคคำถาม ประโยคตอบรับประโยคตอบปฏิเสธประโยคตอบรับเนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกับประโยคบอกเล่า ประโยคตอบปฏิเสธก็ทำหน้าที่เหมือนกับประโยคปฏิเสธนั่นเองเพราะฉะนั้นโครงสร้างจะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวใครนั่งหลังนะคะครูมองมาแล้ว 2-3 คู่เนี่ยวันนี้ต้องทำกิจกรรมพูด ชอบให้ข้างหลังพูดวันนี้ แต่พูดไม่ยากค่ะ Ready เสร็จไหมคะ เสร็จ2 ซับ 1สักอย่างนะคะ